มาสวัสดีกล้องก่อน วันนี้เรามาที่ไหนกัน เรามาดูนะเปิดตัว โซนใหม่เซ็นทรัลพระราม2เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลงไปชั้นใต้ดินก่อนเลยดีกว่า ให้ดูครับโอ้โห อารมณ์แบบว่า หรูหรามาก ไม่ได้คิดว่าเดินเซ็นทรัลพระราม2อยู่ตอนนี้อารมณ์เหมือนเดินแบบ อะไรแอม อารมณ์เหมือนเดินไอคอน หรือว่าไอคอนอีกนะฮะหมายถึงว่าการตกแต่งดีไซน์เนาะ ดูเสาเสา เดี๋ยวเรามาดูตอนนี้ก็คือ อนาคตธันวาก็จะมีโมโม่นะอันนี้ ให้ดู ไปเริ่มจากชั้นใต้ดินดีกว่าปะ กี้เราก็เดินลงมาจากชั้นหนึ่งนะครับก็คือทางเข้าหลักอ่ะมันเข้าจากทางชั้นหนึ่งแต่ว่าพอลงบันไดเลื่อนมาจริงๆโซนใหม่จะมีชั้น G ด้วย นะชั้น G จะเดินลงชั้นหนึ่งมาก็คือผ่าน บันไดเลื่อนลงมาผ่านลานจอดรถนะครับ นี่ เป็นโซนใหม่ใช่ไหม ตรงนี้จะมี นี่เราก็ลงผิดกันนะ <laughs> ไปลง
เค้กเท่าไหร่แล้วเค้กเท่าไหร่แล้ว
ไม่เรียวๆเลย ลงไปแล้วก็ไปเข้าโซนเก่านะคะอ่ะกำลังจะมาตรงโซนใหม่จริงๆมันยังเปิดไม่ครบหรือเปล่าแอม ใช่ปะ เขายังเปิดไม่หมดนะ แต่ตรงนี้เขาก็ทำใหม่นะแอม ว่า บันไดเลื่อนตรงเนี้ย ใช่ไหมทำใหม่เหมือนกัน
เอา เขาเรียกอะไรนะวอลเปเปอร์มา
อ่ะ ทางนี้เราก็อ้อมมานะฮะ โซนแรกก็คือจะมีเป็นเหมือนลาน extreme ของเด็กๆนะ คนที่ขับผ่านเซ็นทรัลน่ะ ก็ต้องรู้อยู่แล้วอยากเห็นอยู่แล้วว่าข้างในอ่ะตอนนี้เขาทำอะไรบ้างเนี่ยอันนี้ให้เห็นแบบคร่าวๆก่อนเลยว่าเปิดบ้างแล้ว นี่ เมื่อกี้ที่เราอ้อมลงไปมาก็คือกลับมาที่เดิม อ่ะ ที่จะมีในอนาคตนะคะอันนี้มูจินะ แล้วก็ อะไรเนี่ย Tree Chamber ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับ ให้ดู ถ่ายแบบว่ายาวๆไปเลย แล้วก็ บอนชอนนะฮะ ที่แน่ๆชั้น1นะฮะโซนใหม่จะมีบอนชอนมีมูจินะฮะ
เดี๋ยวไวเลสไวเลส
สเวนเซ่นนี่สาขานี้คือ3สาขาที่3ของเซ็นทรัลแล้วนะ
สี่สี่
3มีหน้าโรงหนัง
นี่อันนี้อีก20 November
นี่อะไร อ่างเปา
ร้านที่เราจะมานี่
สวยมากสวยมาก โมโม่นะฮะโมโม่พาราไดซ์ นะเดี๋ยวเราเดินขึ้นดูข้างบนหน่อย ว่ามีอะไร ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันนะครับ ว่าชั้น2มีอะไรบ้างนะ ไหนดูซิ ชั้น2ก็เปิดเป็นลานประลองทามิยา หลักๆคือตรงนี้ โซนใหม่ตรงนี้ก็คือชั้น1ตรงนี้จะมีพวกร้านอาหารที่เมื่อกี้นี้เราพูดไปอ่ะนะ ว่ามีอะไรกันบ้าง
ข้างล่างแหละที่เปลี่ยนแปลง
ใช่มีแต่ข้างล่างที่เปลี่ยนแปลง นี่นะฮะมีลานประลองทามิยานะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะโซนใหม่เซ็นทรัลพระราม2เมื่อกี้นี้ก็เดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูอีกทีนะเนาะ ตอนที่เขาเปิดแบบเต็มรูปแบบแล้วนะ วันนี้เหมือนแบบ ยังไม่เต็มรูปแบบนะแค่เปิดทดลองให้ไปถ่ายรูปกันก่อนนะ วันนี้ก็ปิดแค่นี้นะครับ
ธันวา
ใช่ธันวาร้านอาหารจะเริ่มมาลงกันธันวานะ
A few moments later.
พอเราเดินไปเดินมานะฮะก็มาเจอโซนใหม่อีกโซนหนึ่งนะฮะ นี่ จะเป็นโซนแบบว่าแฟชั่นนะ คือฝั่งนู้นเราจะมีโซนร้านอาหารโซนใหม่ที่เมื่อกี้นี้ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้นะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนแบบว่า เป็นแฟชั่นนะฮะแบรนด์เล็กๆน้อยๆนะฮะที่แบบว่าเพิ่งเปิดกันใหม่ๆนะฮะ นี่สวยมากนะใครจะมาถ่ายลงถ่ายรูปได้ทางนั้นนะครับผม โซนแฟชั่นฮะโดนไป1ชุด สนับสนุนแบรนด์ไทยฮะเสื้อยืดร้านยืดเปล่านะครับผ้าดีมากตัวละ120 บาทนะไซส์ใหญ่ไซส์เล็กไซส์เล็ก100 เดียวใช่นี่นะฮะโดนไปแล้วฮะ เสื้อยืดยืดเปล่านะฮะ ไปต่อจ้ะ พอเดินมาเรื่อยๆนะเราเดินมาถึงโซนเป็น food park ใหม่ปกติเซ็นทรัลอาจจะมี food เดียวก็คือชั้นโรงหนัง หน้าโรงหนังจะมี food ตรงนี้ชั้นใต้ดินโซนใหม่ นี่ตรงนี้จะเป็นโซน food ใหม่นะฮะอยู่ชั้นใต้ดิน นี่นะครับโซนใหม่อ๋อนี่พิซซ่า พิซซ่าคอมพานี คือหลายๆคนก็คงงงว่า มาเซ็นทรัลมึงจะรีวิวอะไรคนเขาก็คงเดินเซ็นทรัลกันแหละอันนี้คือรีวิวว่าโซนใหม่หน้าตาเป็นยังไงนะ ถ้าจะมีคนเดินน้อยอ่ะคนที่ไม่ได้ค่อยได้มาเซ็นทรัลก็คงไม่เคยเห็นนะ โซนใหม่ นี่ฮะ โอเคใครอยู่แถว ฝั่งธนนะเซ็นทรัลพระราม2ใครอยู่แถวพระราม2ก็มาเดินมาถ่ายรูปดูกันได้นะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ บ๊ายบายหน่อยนะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ